สวัสดีครับ วันนี้ผมเอาข้อมูลดีๆนะมาจาก เว็บไซต์นะฮะ ในบ้าน .com นะไม่แน่ใจผมอ่านชื่อถูกหรือผิดนะ ในบ้านหรือนายบ้านน่าจะเป็นในบ้านนะ เว็บไซต์เขานะครับ www.naibann.com นะครับ naibann.com นะฮะก็ขอบคุณด้วยนะฮะข้อมูลดีๆเพราะว่าคือผมเองก็เว็บไซต์เว็บนี้คือเขาจะมีแบบบ้านสวยๆให้เราเลือกดูแล้วก็มีข้อมูลเกี่ยวกับไอเดียแต่งบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็วันนี้ผมเข้าไปอ่านแล้วมันมีบทความหนึ่งที่ผมคิดว่ามีประโยชน์และน่าจะดีเลยแหละดีและมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะฮะก็ เดี๋ยวเรามาฟังเนื้อหากันดูนะครับ เขาบอกว่าเนื้อหานะเขา ชื่อเรื่องนะเรื่องวันนี้ที่จะเล่าให้ฟังคือเขาบอกว่า เรื่องว่าแชร์ประสบการณ์มนุษย์เงินเดือนกู้สินเชื่อเพื่อซื้อที่ดินทำเกษตร เนรมิตบ้านสวนในฝันวิถีชีวิตที่เรียบง่ายและยั่งยืนนะฮะ ก็ คลิปนี้นะผมกลับมาอัดที่กรุงเทพเรียบร้อยแล้วแต่ว่าผมจะเอารูป background ก็ยังเป็น ภาพวิวทิวทัศน์ที่ผมเพิ่งไปพักมานะฮะที่ทอสีเล็กฮิลนะที่เมืองกาญนะเอาเป็นภาพประกอบให้เพื่อนๆดูเพลินๆดูเพลินๆฟังไปเพลินๆแล้วกันนะครับ มาดูที่เนื้อหาต่อแล้วกัน เขาบอกว่าการได้เป็นเจ้าของบ้านสวนพร้อมที่ดินทำเกษตรน่าจะเป็นความฝันของเพื่อนๆ หลายคนแน่นอนว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะมีเงินพอและไปซื้อที่ดินเพื่อเนรมิตฝันให้เป็นจริงได้เลยในทันที โดยเฉพาะเหล่ามนุษย์เงินเดือนทั้งหลายที่ไม่มีมรดกหรือทรัพย์สินสะสมไว้มากมายนะครับ ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นมนุษย์เงินเดือนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งแต่หากมีการวางแผนที่ดีกำหนดเป้าหมายชัดเจนและมีความพยายามมากพอ คุณก็สามารถทำความฝัน ที่จะได้ใช้ชีวิตอย่างพอเพียงเรียบง่ายในที่ดินเกษตรของตัวเอง และก็ไม่ใช่เรื่องไกลเกินเอื้อมนะครับ เขาก็บอกว่า ทีนี้มาดูเลยคือเนื้อหาคลิปนี้นะครับเป็นเรื่องราวของเจ้าของสวนปลูกศรัทธานะ ซึ่งผมไม่แน่ใจชื่อพี่อะไรนะ ชื่อน่าจะชื่อคุณอาหรือเปล่านะลองไปเสิร์ชข้อมูลดูแล้วกันนะฮะสวนปลูกศรัทธานะแต่ว่าวันนี้เป็นเนื้อหาของที่มาที่ไปของสวนของคุณ อานะคุณอานะใช่คุณอานะครับ นะครับ เริ่มเลยนะเริ่มเลยเขาบอกว่าเมื่อมนุษย์เงินเดือนอยากมีที่ดินทำเกษตรเริ่มยังไงนะนี่คือเรื่องราวของคุณอานะคุณอาแห่งสวนปลูกศรัทธานะครับ เคยมีคนกล่าวไว้ว่าการไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐ ผมก็ตั้งคำถามแล้วว่ามันจริงหรือ ก็บ้านเราไม่ได้รวยมรดกไม่มี เงินพ่อแม่ก็ไม่มีให้ยืมแล้วจะเอาเงินที่ไหนซื้อวะ ถ้าไม่ยอมกู้หนี้ยืมสินมาซื้อนะฮะ คุณอาเขาว่าอย่างนั้นนะ เขาบอกว่าก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนนะครับ ว่ามีหนี้อยู่2ประเภทด้วยกันคือ1หนี้ดี หนี้ดีในความหมายของคุณอาคือหนี้ที่สร้างรายได้เช่นหนี้ที่เกิดจากการกู้มาลงทุนทำธุรกิจ ซื้ออสังหา บ้านทาวน์เฮาส์เพื่อให้เช่า ซึ่งผมเองก็ทำอยู่และปัจจุบันก็มีรายรับเข้ามาทุกเดือน 2หนี้เลว คือหนี้ที่สร้างรายจ่ายเช่นหนี้จากการซื้อโทรศัพท์รุ่นใหม่ หนี้จากการซื้อรถยนต์ใหม่โดยต้องผ่อนชำระและมีจ่ายออกไปทุกเดือนนะฮะนี่คือหนี้เลวนะในบท ในนิยามของคุณอาเขานะ ถ้าตัดสินใจแน่วแน่แล้วว่าจะกู้ สำหรับมนุษย์เงินเดือนอย่างเรา จะมีทางเลือกอะไรบ้าง 1. กู้พ่อแม่ ดอกเบี้ย 0% นะครับ 2. กู้ออมทรัพย์ของบริษัทดอกเบี้ย 8% ต่อปีดอกแพงได้ยอดน้อย ต้องหาเพื่อนมาค้ำอย่างนี้บอกว่ายากจบไปข้อแรกก็เหมือนกันกู้พ่อแม่เพราะไม่มี <laughs> ไม่มีแกบอกว่าพ่อแม่แกไม่อยู่แล้วนะฮะทั้งสองท่านนะครับกู้ออมทรัพย์ก็เป็นไปไม่ได้เพราะต้องหาเพื่อนมาค้ำข้อ3คือกู้สินเชื่อรถช่วยได้ดอกไม่แพงแต่บังคับทำประกันได้เงินไม่เต็มโดนหักตั้งแต่ครั้งแรกอันนี้แกก็ไม่เอา 4. กู้ธนาคารโดยเอาที่ไปจำนอง ธนาคารเขาไม่รับที่ดินที่นาเปล่า ยกเว้นที่ในเมืองอ๋ออันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ ทำได้นะถ้าธกสนะธกสทำได้ แต่ผมไม่ไปขัดแย้งกับเนื้อหาของเขาแล้วกัน <laughs> ผมอ่านตามเขาแล้วกัน ข้อ5นะกู้สินเชื่ออเนกประสงค์เพิ่มเติมจากทาวน์เฮาส์ที่เคยซื้อไว้มันจะเหมาะเจาะอะไรเช่นนี้นะแกเคยกู้ซื้อทาวน์เฮาส์นะครับเมื่อ3ปีที่แล้วแล้วก็เป็นลูกหนี้ชั้นดี จึงได้รับสิทธิ์นี้ดอกเบี้ย 3.99 ต่อปีถูกมากจัดไปสิครับ เขาเคยไปยื่นกู้ เขาเคยคือพี่อาเนี่ยเจ้าของอะไรเนี่ยสวนปลูกศรัทธาเนี่ย แก กู้แบงค์ไปซื้อทาวน์เฮาส์อยู่หลังหนึ่งแกก็อยู่ ทาวน์เฮาส์หลังนี้แหละนะครับแล้วก็ ลูกค้าประวัติดีผ่อนตรงนะครับก็เลยได้กู้สินเชื่ออเนกประสงค์เพิ่มดอกเบี้ย 3.99 ต่อปีนะ แล้วแกต่อมาแกบอกว่า วอร์เรน บัฟเฟตต์กล่าวไว้ว่าคนที่นั่งอยู่ในร่มวันนี้เขาได้ปลูกต้นไม้ไว้นานแล้ว นะครับความหมายคือเริ่มทำมา มันถึงจะเริ่มมีดอกออกผลให้เราได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์นะ ทีนี้มาดูต่อ ทีนี้มาเขาบอกว่ามาดูกระบวนการวางแผนและขั้นตอนในการกู้ซื้อกันเลยครับ เมื่อ 6 ปีที่แล้วผมใช้เครดิตของมนุษย์เงินเดือนกู้ซื้อทาวน์เฮาส์เพื่ออยู่อาศัยเอง ในทำเลที่คิดว่าสามารถขายหรือให้เช่าในอนาคตได้ไม่ยาก พอเข้าปีที่ 4 ผมย้ายออกจากทาวน์เฮาส์หลังนั้นโดยเริ่มปล่อยให้เช่าและมีรายรับเข้ามาเดือนละ 7,000 บาท ผ่อนธนาคารเดือนละ 7,400 ผมติดลบเดือนละ400นะครับผ่อนแบงก์ 7,400 แต่มีรายได้ค่าเช่า 7,000 ติดลบเดือนละ400ในปีที่4ปีเดียวกันผมกู้สินเชื่ออเนกประสงค์มาซื้อที่ดินผืนนี้ซึ่งก็คือสวนปลูกศรัทธาในปัจจุบัน โดยผมต้องผ่อนธนาคารในสัญญานี้เพิ่มอีก 3,900 นะครับ คือต้องผ่อนทั้งหมด 11,300 11,300 ผ่อนทาวน์เฮาส์1หลังแล้วก็ได้ที่มาแปลงหนึ่งนะครับ 11,300 แต่ว่ามีค่าเช่าจากการปล่อยทาวน์เฮาส์อันนี้ให้เช่า 7,000 เพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยพี่อาเนี่ยจะติดลบเดือนละ 4,300 นะครับ พอเมื่อครบแล้วแกก็ผ่อนไปนะเมื่อสัญญาเดิมครบ5ปีผมก็ไปขอลดดอกเบี้ยจากธนาคารทำให้ลดเงินผ่อนชำระเหลือเดือนละ 4,700 ทำไมถูกจัง อ๋อโอเค ดังนั้นผมไม่รู้นะผมอ่านตามแกนะ <laughs> จะผิดจะถูกอย่ามาว่าผมนะแต่ผมก็เริ่มงงกับตัวเลขพี่เขาละดังนั้นเมื่อรวม2สัญญาผมจะต้องผ่อนธนาคารเดือนละ 8,600 นะ เริ่มงงแล้วเริ่มงงแล้วอ๋อโอเค อย่างนี้ บ้านเนี่ยเดิมผ่อนเดือนละ 7,400 นะครับแล้วสินเชื่ออเนกประสงค์ที่กู้เพิ่มมาเนี่ยเพื่อมาซื้อที่ดินเนี่ยนะครับผ่อนเดือนละ 3,900 นะครับแต่ต่อมาเนี่ยพอผ่อนไปครบ5ปีเนี่ยบ้านเนี่ยที่ผ่อนเดือนละ 7,400 เนี่ยไปขอลดผ่อนเหลือผ่อนเดือนละ 4,700 แทน นะครับ แล้วก็ผ่อนบ้านจาก 7,000 เหลือ 7,400 แล้วก็ผ่อนสินเชื่ออเนกประสงค์อีก 3,900 เพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนหนึ่งแกก็จะผ่อนเดือนละ 8,600 นะ 8,600 แต่ว่าแกมีรายได้จากค่าเช่าทาวน์เฮาส์เดือนละ 7,000 เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเหลือเดือนละ จะติดลบเดือนละ 1,600 นะครับ แกก็เลยบอกว่าดังนั้นเมื่อรวม2สัญญาผมต้องผ่อนธนาคารเดือนละ 8,600 แต่มีรายรับจากการให้เช่าเดือนละ 7,000 ผมติดลบเดือนละ 1,600 แปลว่าผมลงทุนเดือนละ 1,600 คำถามคือพี่ก็ถามว่าเสี่ยงไหมครับ กับการที่คุณจะต้องติดลบเดือนละ 1,600 แล้วคุณมีทาวน์เฮาส์1หลัง แล้วก็มีที่ดินเพื่อทำสวนเกษตรอีก1แปลงแกถามว่าเสี่ยงไหมกับส่วนที่ต้องติดลบทุกเดือนเดือนละ 1,600 ต่อมาเขาบอกว่าอีกประมาณ5ปีข้างหน้าผมจะผ่อนชำระทั้ง2สัญญา หมดผมก็จะยังมีทาวน์เฮาส์ไว้ให้สร้าง Passive Income เดือนละไม่ต่ำกว่า 7,000 บาท และสวนปลูกศรัทธาที่ผลผลิตจากสวนเริ่มจะออกมาเยอะและสร้างรายได้อีกหนึ่งช่องทาง เขาก็เชื่อว่า ถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากได้มันจริงๆแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จเช่นกับเขา ผมจะไม่สรุปว่าทางเลือกไหนคือทางเลือกที่ดีสุดเพราะท่านต้องเลือกมันเอง นะครับ พี่อาก็สรุปว่าอย่างนี้นี่คือ เนื้อหาทั้งหมดนะครับที่ผมมาเล่าให้ฟังในคลิป ก็ตามนี้แล้วกันนะครับ ไม่สรุปอะไรทั้งสิ้น เพราะว่าผมเอาเนื้อหามาจากเว็บไซต์ในบ้าน .com นะ www.naibann.com นะครับ โอเค วันนี้ไปก่อนขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ